มีฝรั่งอยู่คนหนึ่งชื่อมิสเตอร์โดนัลด์ แกก็มาทำธุรกิจที่บ้านเราบ่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมก็พูดไทยได้นิดหน่อย แกก็มาถึงสุวรรณภูมิใช่ไหมก็เรียกแท็กซี่จะไปยังที่พักเพื่อวันต่อไปจะไปทำธุรกิจอะไรของแกต่อ แกก็เป็นคนชอบคุยนะคุยสนุกแกก็ นั่งมากับแท็กซี่แท็กซี่ก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรหรอกก็นั่งเป็นลุงคนหนึ่ง แกก็ผ่านอะไรแกก็ชวนคุยไปเรื่อยเห็นนู่นเห็นนี่ แล้วก็ผ่านแบบ ตึกสูงๆในบ้านเรานะในหลายหลังอะไรเงี้ยแกก็เลยคุยว่าโอ้เดี๋ยวนี้บ้านยูก็เจริญนะ มีตึกสูงๆละ แต่ไอ้ตึกแบบเนี้ยโอ้โหแบบบ้านไอนะสร้างกัน เดือนกว่าๆเดือนเดียวก็เสร็จละ10 20 30ชั้นอะไรเงี้ยนะไม่นานแกก็เหมือนกับคุยข่มๆนะ ไอ้แท็กซี่ก็แบบอมยิ้มเหมือนเดิมนั่งอมยิ้มกุ้มกิ่มรู้ว่าไม่ตอบอะไรเงี้ย แล้วสักพักหนึ่งก็ผ่านตึกอีกอันอีกหลังนึง แกก็ถามว่าโอ้ไอ้ตึกนี้สวยดีนะทรงแปลกดีชื่ออะไรเหรอตึกเนี้ย แท็กซี่ก็แบบเหลือบมองแล้วก็ก็ยิ้มเหมือนเดิมแล้วก็แบบเขาคงรำคาญนะตอบไป ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าตึกอะไรวะเมื่อเช้าผมผ่านมายัง เห็นตอกเสาเข็มกันอยู่เลยนะไม่